กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่ะมาพบมาเจอกัน อ่ะตอนนี้กับเวลาบ่ายโมงกว่าๆครับ ญาติวิไลกลับเข้ามากินข้าวในหมู่บ้านนะครับ อากาศร้อนครับมื้อนี้แดดร้อน นะครับมากินข้าวกินน้ำ เพื่อจะออกไปทำภารกิจต่อนะครับ ตัดลำมันต่อนะครับคิดว่านัดรถเพิ่นไปไถมือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ อ่ะมาในคลิปนี้ครับก็มี ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สอง นะครับของวันนี้นะครับเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างอ่ะมาซาดีกูบมานะครับ อ่ะมาในคลิปนี้ครับจะเป็นตัวเลขแนวทางกับเซียนลำห้วยตึงนะครับ อ่ะถือว่ามาเร็วนะครับเนื่องจากเซียนลำห้วยตึงงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ แตกสี่หก อ่าแนวทางแตกหกสี่นะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ พอแนวทางชุดบนแตกหกสี่หก อ่าเซียนลำห้วยตึงได้ หกสี่นะครับถือว่าเข้าเลขวิ่งวิ่งหกกับสี่นะครับ อ่ามารอติดตามกัน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้กำลังแรงใจนะครับแอดวิไลนำ ให้กำลังแรงใจเซียนลำห้วยตึงนำนะครับอ่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมานะครับนี่ เซียนลำห้วยตึงนะครับก็คือ วิ่งหกกับสี่ครับหกกับสี่ จับคู่ครับมีสี่ สาม สาม สี่ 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 เก้า หก ศูนย์ หก สี่ หก เก้าแค่นั้นครับแนวทางมีอยู่เจ็ดชุด แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่สี่นะครับสี่กันยายนเลยนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลวันที่หนึ่งได้สามวันวันที่สี่ก็ปล่อยมาเลยเซียนลำห้วยตึง ครับงวดนี้คือกันนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบแปดได้สองวัน รัฐบาลประกาศผล หลังแตกหกสี่สี่หก เซียนลำห้วยตึงปล่อยมาเลยนะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง งวดที่ผ่านมานะครับ เอางวดนี้นะครับมาติดตามกันต่อหนึ่งตุลาคม นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เตรียม เขียนตามแอดวิไลแอดวิไลจะพาเขียนแล้วก็ให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่รวมกันนะครับ เอางวดนี้นะครับ เซียนลำห้วยตึงได้มานะครับอาแอดวิไลเช็คเบิงงวดนี้ งวดที่ผ่านมานะครับมีเจ็ดชุด งวดนี้ชุดเต็มมีเก้าชุดนะครับมีเก้าชุดแต่มีตัวเน้นย้ำให้เหมือนเดิมนะครับ เอางวดที่ผ่านมาวิ่งหกกับสี่ เอางวดนี้เซียนลำห้วยตึงครับวิ่งมาตัวที่ ครับวิ่งมากก็คือ สูตรมัดรวมนะครับเซียนลำห้วยตึง งวดนี้ได้วิ่งมาที่ สองกับศูนย์ครับ ติดศูนย์นะครับ สองกับศูนย์ แนวทางบนล่างนะครับ วิ่งสองกับศูนย์ จับคู่ครับมาเบิ่งตัวจับคู่กัน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับเขียนตามแอดวิไลเลยที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เขียนตามเลย เริ่มจากครับชุดแรก ชุดแรกครับเป็น สองห้า สองหก สองเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด โอ้หนามากนะครับ เอฟ ซี เบื้องเดียว นาเดินต่อเนื่องนะครับเซียนลำห้วยติงต่อไปครับศูนย์แปด หนึ่งสอง ชุดสุดท้ายครับคือ หนึ่งแปด แอดวิไลเบื้องเดียวนะครับตัวเลขงามครับ เอฟ ซี น่าจะเดินต่อเนื่องแน่นอนนะครับเซียนลำห้วยตึง นะครับ เดินต่อเนื่องแน่นอนแนวทางงามครับแอดวิไลเบิงนะครับแนวทางงามเซียนลำห้วยตึงงวดนี้ อ่ะแอดวิไลจะทวนอีกรอบนึงนะครับเพื่อความชัดเจนในการดูตัวเลขแนวทางนะครับอ่ะแคปหน้าจอกัน นะครับเซียนลำห้วยตึงหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางเป็นบนล่าง อ่าวิ่งสองกับศูนย์ครับ สองกับศูนย์ เอฟ ซี มักบอนะครับ จับคู่ครับมีเก้าชุด สองห้า สองหก สองเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งแปดครับมี ทั้งหมดทั้งมวลเก้าชุดงวดนี้งวดที่ผ่านมาครับมีเจ็ดชุด อ่านี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเอามาเปรียบเทียบให้เบิง อ่าครับมาเบิงตัวเน้นย้ำกันนะครับแอดวิไลกระทวนให้เบิงแล้ว เซียนลำห้วยตึงครับวงกลมมาให้แค่สามคู่จากเก้าชุดนะครับวงกลมให้สามคู่นะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกครับ สวยๆงามๆเลยครับสองหก ตัวที่สองครับคือศูนย์แปด งามอยู่ด้วย เอฟ ซี ต่อไปครับชุดสุดท้ายชุดที่สามคือ หนึ่งสองแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี ที่เหลือนะครับที่เหลือ จะเหลือสองห้า สองเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด เหลืออยู่ หกชุด เอฟ ซี สามารถจัดได้นะครับเซียนลำห้วยตึงไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ อ่าสองห้า สองเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดมักชอบสามารถจัดได้คือเก่า อ่าเพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับนั่นคือเน้นย้ำ เพื่อหาความชัดเจนนะครับถือว่ามาคลิปเดียวจบคือกัน อ่ะสรุป หลังรัฐบาลประกาศผลเลยทันทีนะครับสรุปวันที่ครับมื้อนี้ เอาวันที่สิบแปดนะครับ สรุปวันที่สิบแปด สรุปวันที่สิบแปด กันยายน ครับมาคลิปเดียวจบสรุปเร็ว เอฟ ซี ห้ามลืมนะครับ สำหรับเซียนลำห้วยตึง เป็นสำนักหนึ่งนะครับที่แนวทางบนล่างแต่ว่าเข่าแตกนะครับอ่ะ สำหรับเซียนลำห้วยตึงมือนี้เป็นคลิปที่สอง นะครับแอดวิไลจะจากลากันไปนะครับ อาจจะได้ให้คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับตอนนี้ ถ้าเบื้องตามสภาพอากาศนะครับก็ถือว่า ฝนพายุยังคงเหลืออยู่นะครับอาจากลากันไปดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เฮงๆรวยๆกันต่อขอบคุณเซียนลำห้วยตึงขอให้แนวทางเดินต่อให้ เอฟ ซี ได้เฮกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ